พวกเรารักกันมา3 ปีครับ เราทั้งคู่มีอะไรที่ต่างกันหลายอย่าง
แล้วก็ อีกอย่างที่ต่างกันนะครับ ก็คือผลเลือด
ใช่ครับ ผมมีเชื้อ HIV โลกของเราถูกสร้างมาให้มีอะไรที่ต่างกันหลายอย่าง โลกเรามีผู้ชาย ผู้หญิง เกย์ ทอม ดี้ เลสเบี้ยน LGBTQ มากมายหลากหลาย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ ใช่ครับ เพราะว่าความแตกต่างเนี่ยทำให้โลกของเราสมบูรณ์ และเราก็เป็นส่วนผสมหนึ่งของความต่างนี้ที่ทำให้โลกมีสีสันมากขึ้น และสำหรับผมในตอนนี้ การมีผลเลือดต่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ เราเนี่ยถือว่าเราโชคดีมากที่เรามีเขาอยู่ข้างเรา แฟนคนนี้เนี่ยเป็นแฟนที่มากกว่าคำว่าเข้าใจ คือสำหรับเราเขาเป็นเหมือนคนที่รู้ใจและเข้าใจเราทุกอย่างเลย วันที่รู้ว่าตัวเองมีเชื้อ HIV วันนั้นคือ ความรู้สึกเหมือนโลกมันหยุดหมุน รอบตัวเราไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยสักอย่าง เรามีอะไรคิดในหัวเยอะมาก แต่ยังโชคดีที่ตัวเองยังพอมีสติอยู่บ้าง ก็เลยคิดว่ายังไงเราก็ต้องหาทางออกให้ตัวเอง วันที่เราตัดสินใจบอกเขาว่าเรามีผลเลือดบวก เอาจริงๆแล้วมันยากพอกับวันที่เรารู้เลยนะครับว่าเรามีเชื้อ ตอนนั้นเราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวของคนของเรา เชื่อมั่นในความรักที่เรามีให้กัน เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องผ่านเรื่องนี้ได้ด้วยตัวของเราเอง เราเลยตัดสินใจบอกเขาครับ ขอโทษ
ไม่เป็นไร ตอนแรกก็งงๆว่าเฮ้ยเรื่องจริงเหรอ แต่ว่าเอาจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้อะครับ ใครๆก็เคยผ่านอะไรมาทั้งนั้น ถามว่ารับได้ไหม ตอนแรกก็ตกใจนะครับ แต่ว่าพอเราตั้งสติดีๆแล้วเนี่ยเราก็คิดได้ว่าเรารักเขามากเกินกว่าที่จะเอาเรื่องแบบนั้นมาตัดสิน ผมเลยตัดสินใจไปหาหมอด้วยกันกับเขาครับ ไปตรวจเลือด แล้วก็ปรึกษาหมอต่อว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันได้ยังไงดี
หลังจากที่เราไปตรวจแล้วก็รู้ผลเลือดของเราแล้ว มุมมองชีวิตรักของเราก็ไม่ต่างจากคู่อื่นทั่วไป เราตื่นนอนพร้อมกันกินข้าวด้วยกัน รวมถึงเรื่องเซ็กส์เราก็กินยาของเราส่วนเขาก็เทคเพปตลอด จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราสองคนรู้ว่าพวกเราเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ เราเลยยิ่งต้องเอาใจใส่กันมากขึ้น แล้วก็ทำทุกวันของเราให้มีความสุขมากที่สุดครับ
เอาจริงๆแล้วความรักของผลเลือดต่างสำหรับคู่ไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดทั้งนั้นแหละครับ ตอนนี้ HIV ไม่ได้น่ากลัวแบบที่เราเคยเข้าใจแล้วครับ และมันเกิดขึ้นได้ขอแค่เรารู้วิธีการจะใช้ชีวิตอยู่กับมัน
ขอให้คุณเปิดใจชวนกันไปตรวจนะครับ ยังไงถ้าคุณมีรักแท้เนี่ยก็ไม่มีทางแพ้ HIV หรอกครับ